สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแจกID หมักก๊อก แค่19 บาทเองนะ ถ้าใครอยากได้รังก็ผมจะทิ้งไว้ใน ใต้ลิงก์เลยนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยบอกก่อนเลย9 บาทก็มี19 บาทตามสุด9 บาทนะครับ คือแบบว่าไม่มีเกลือนะ เดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มผงดู นี่นะผมเพิ่ง ซื้อมาสดๆเลยนะเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะ ดูสิว่าจะได้ผงอะไรนะ โอ้โหนกฟินิกซ์ ถือว่าหลักล้างนะดีอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะไปแจกไม่ใช่ดิไปให้คนที่แบบว่ากำลังฟังอยู่นะวิวน้อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปให้มั้ง ไป อยู่ไหนอะ ไม่มีสักคนเลยนะเกาะลิงอะไม่มีใครเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะ เฮ้ยไอ้ดูนี้ มันจะเบิกหรือเปล่าวะเฮ้ยตายแล้วผม เก็บ โอเคเก็บได้แล้วจังหวะนี้มาเลย นี่ อ่อยลง คอมโบโอเคตายมา เอาไม่ลงว้าว จังหวะนี้อยู่ไหน โอ้โหไม่ลงสเม็กเลย คือเวลาเล่นไม่เป็นด้วยอ่ะเราอ่ะ ผมก็เล่นไม่เป็นนะ มา ไม่ค่อยได้เล่นนะมาอยู่ไหนอะเอามาอยู่นี่ เฮ้ยโอ้ยตาย ตายแล้วทุกคน เฮ้ยตายแน่นอน ไม่ลอกมา ไม่ลงด้วยว่าวตลอดเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นนะบอกฟุกนะแมปรอฟุกนะ นี่โอ้โหว้าวอีกแล้วไม่ลงอ่ะ โอ้ตายเลยนะครับตุย เขาก็ไม่ได้ค่าหัวผมนะครับเพราะว่าผมเอาแบบว่าไม่มีค่าหัวนะเฮ้ย แต่ก็เฮ้ยคนนี้ สุ่มผมได้ผมตาย ว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า จะเปิดเฮ้ยทิ้ง มาผมเอาเลยละกันนะ ขอบใจนะไอ้พ่อหนุ่มขอบใจมากๆเดี๋ยวผมจะไปหาไอ้ตัวนางอะที่ผมเห็น อยู่ เวลน้อยๆอะตัวเมื่อกี้น่ะ อยู่ไหนเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยตัวนี้มาแอคใหญ่เลยดูดี ทุกคนตรงนี้แบบว่าผมสู้ไม่เป็นนะเพราะถ้า ผมสู้เป็นผมตกมันเลยอ่ะดูดิ มันฆ่าทุกคนอ่ะมันฆ่าใครอ่ะ มันฆ่าเพื่อนแบบไม่เลือกหน้าเลยนะ ดู ค่าห่วงมัน25 บาท มันไม่ได้เป็นนักสู้นะ ค่าหัวก็แค่25 บาท โอ้ นึกว่าตึงที่จริง ไม่ใช่นะ ก็ไม่ต่างอะไรกับผมนะดูมันเนี่ยค่าหัว25 บาทเนี่ยโอ้ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะไปหาตัวนั้นก่อน เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาเอาเฮ้ยหายตัว เอา มาจังหวะนี้ให้เลยละกัน จะเอาหรือไม่จะกินหรือไม่ผงทรายนะผงดีนะ ผงโลเกียนั่นนายอ่ะ แต่ว่าก็ผงไอดีนี้ก็ผงไฟก็มันตึงหมดทุก skill แล้วนะถ้าใครอยากได้ก็ นี่นะผมจะแจกท้ายคลิปมาดูถึงตรงนี้ก็ ผมจะแจกท้ายคลิปนะผมจะบอกให้ไอ้นี่มันจะกินไหม ถ้ามันไม่กินผมจะตามมันแบบตามมันหลอกหลอนจนมันกินอะ ถ้าไม่กินเอาไปทิ้งทะเลก็ได้อะ เฮ้ยไอตัวนี้แบบมาอีกแล้วอ่ะโอ้ ไอข้าวหัว25 บาทมาอีกแล้ว เอาไม่กินเฉยแล้วผมจะตามมัน จงแบบว่า กินซะ นี่กิน หรือว่าเขาเป็นแบบ อ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกหรือเปล่า ไม่กินเป็นเกย์ ปิงไปว่า นี่ไง เกย์ นี่ ไม่กินเป็นเกย์ ไม่กินเป็นเกย์นะเป็นเกย์นะยอมเป็นเกย์เปล่านายอ่ะเป็นเกย์เหรอ ไม่กินอ่ะไม่กินเท่ากับเป็นเกย์เลยนะ โอ้ไม่กินจริงด้วยแอคใหญ่เลยโอ้ทิ้ง เอาเก็บเหมือนเดิม หรือว่าเขามีแล้วอ่ะเขามีผงนี้แล้วอ่ะ แต่ว่าเขากินผงที่แบบว่า ดีกว่าผงนี้หรือเปล่า เนี่ยเขาไม่ยอมกินเลยอ่ะ หรือว่าเขามีผงในตัวแล้วอ่ะ ผงทรายน่ะมีอยู่ในตัวหนึ่งลูกแล้วอ่ะมันเก็บไปได้นะ มันกินก็ไม่อยากกินนะดู ถ้าผมพูดภาษาไทยไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับว่าผมเป็นคนกะเหรี่ยง ไม่ได้เป็นไทยแท้นะ โอเค ไม่กินไม่เป็นไรนะ โอเค ไม่กินเป็นแก ยอมเป็นเกดีกว่ายอมไม่กินนะ อ๋อมันทิ้งให้ผมเลยอะ สงสัยเขาไม่อยากเป็นเกย์เนาะ เอ้าเขาเป็นเกย์นี่นะเพราะว่าเขาไม่กินเนาะ ไม่ทิ้งก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทิ้งนะ ถ้าผมเก็บไม่ได้ผมจะทิ้งเลยอะ เก็บเอาเก็บได้เฉยเลยนะครับโอ้โหไม่มี ผงนี้ยังไม่มีในตัวนะโอ้โหดีเลยนะครับ แปลว่าแซบ ดูนะครับไอดีนี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับก็แค่มีหมักก๊อกยัง บอกเลยนะครับแค่19 บาทดู มีหมักก๊อก19 บาท ไม่มีเกลือนะร้านนี้อ่ะใต้ลิงก์เลยนี่นะรหัส ID ก็ไปเปรียบเทียบกันเลยได้นะถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็ ดีใจด้วยนะครับที่คุณได้รหัส ID ไปนะครับโอเค ไป เจอกันคลิป หน้าไปกันแล้วไปละบ๊ายบาย